สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ก็มาแชร์กับ พาพี่น้อง เอฟ ซี มากราบปู่ครับพี่น้องเนาะกราบปู่ก่อนครับผมก่อนที่จะไป รับชมรับฟังแนวทางตัวเลขนำกันครับ เอาคลิปนี้มาวัดหลวงปู่มั่นได้อครับผม วัดหลวงปู่มั่น วัดป่าภูริ ทัตตะครับผม ครับวัด ที่หลวงปู่มั่นเพิ่น เคยมา จำพรรษาอยู่นี่ครับพี่น้องเนาะช่วง บั้นปลายชีวิตเพิ่นครับ นี่ครับผม หลวงปู่มั่น จะพาไปเบิ่งกุฏิเพิ่นเด้อครับผมที่เพิ่นเคย อ่าพำนักหรือว่า ของเพิ่นอยู่ครับพี่น้องเนาะปฏิบัติธรรม นี่ครับ กุฏิหลวงปู่มั่นภูริทัตโต ฝนก็ตกแน่เด้อครับผมจืน เอาครับพี่น้องครับผม เข้าไป ชมน้ำกันครับ ด้านหน้าสิเป็น ปริศนาธรรมครับพี่น้องเนาะพระอาจารย์มั่น ภูริทัต ตะมหาเถระครับผม เอา ชมไปน้ำกันครับพี่น้อง ครับ วัดป่าภูริทัต ตะ ทีลาวาส บ้านหนองผือนะครับพี่น้องบ้านหนองผือ อำเภอพรรณานิคมจังหวัดสกลนครครับ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่ง แผ่นหินน้ำครับผม แต่ว่าเดี๋ยวไปชม กุฏิปู่ก่อนครับผม เอาครับพี่น้องครับผมสำหรับคลิปนี้เก่ามาแชร์กับจะพาพี่น้อง เอฟ ซี ครับมานำเสนอแนวทางตัวเลขสามตัวบนปู่ศรีสะเกษได้ครับผมครับก่อนอื่นก็ต้องขอกราบขอบพระคุณปู่ศรีสะเกษครับผมครับไปรับชมรับฟังสามตัวบนปู่ศรีสะเกษกันเลยครับ เอาครับพี่น้องครับผมครับ งวดนี้เก่ามาแชร์มีความมั่นใจ ว่าจะแตกสามตัวได้ครับผม
โอ้
ก็เลยสิ วินหรือว่าประกบ เป็นเลขสามตัวบนให้กับพี่น้อง เอฟ ซี ครับผมครับ นี่นะครับพี่น้องเนาะ
อืม
เลขปู่ศรีสะเกษครับผมหลังจากที่เข้าสามตัวงวดออกสามเก้าสองล่าสุดมาหลุดงวดนี้มั่นใจว่าจะมาสามตัวครับอันนี้ปูปล่อยไปแล้วได้อครับผมเลขสี่ตัววิเศษสองตัวบนล่างครับเอาน้ำเชี่ยประกบให้เป็น เอฟ ซี เป็นเลขสามตัวครับผมบัดนี้
แต่ว่าเฒ่าข้อยเห็นเลขสี่ตัวจั่งซี้แล้วก็แต่ว่าแถวเทิงสิบ่กอดกัน แถวใต้ก็บ่กอดกันข้อยเห็นปู่เมืองมหาเนาะเฒ่า
ครับ
เขาดีดีค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวก็มานี่ เดี๋ยวก็ไปนี่จั่งซี้
แม่นเลขเบิ่งง่ายๆ
ค่ะ
เอาครับผมสามตัวบนปู่ศรีสะเกษครับได้สี่คู่ได้อครับพี่น้องได้สี่คู่ฝากไปหาลอตเตอรี่ไว้เลยครับพี่น้องครับผมก็มาแชร์ก็จะไปให้กันศูนย์สี่สาม เก้าศูนย์สาม เก้าศูนย์สี่ เก้าสี่สามบ่มีหลักได้อครับพี่น้องครับประกบอ่าคู่ที่ว่าเบิ่งจากเซียนเพิ่นให้ครับพี่น้องเนาะที่เด็ดแล้วก็พี่น้อง เอฟ ซี กลับนำครับนี่นะครับ
อิหยังเฒ่านี่
อันนี้เลขล่างปูหลักหน่วยเพิ่นก็เดินดีครับ
อืม
เลขล่างปูว่าหันหลักหน่วยเขาหนึ่งได้ครับผมครับเอามาทบทวนให้พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งนี่ครับลงคลิปไปแล้วครับผมครับเลขล่างปูหลักหน่วยเพิ่นมีหาหกเจ็ดครับหลักหน่วยหาหกเจ็ดเอาครับพี่น้องนี่คือที่เด็ดของปูศรีสะเกษครับผม
แต่ว่าเฒ่าเลขวิ่งเดินดีเดะนี่ ปู่ปู่ก็เป็นบนล่างแม่นบ่
เสือตกถัง ครับ
นี่ของเพิ่นวิ่งดี เจ้าก็เห็น เอฟ ซี ก็เห็น ตามมาจักงวดแล้วทันได้หลุดอยู่
ศูนย์กับหนึ่งแต่ว่าปูว่ามีหนึ่งเนาะมีศูนย์
ศูนย์นี่
ศูนย์สามศูนย์สี่
อืม
จริงๆอีกคู่หนึ่งจะเป็นศูนย์เก่าด้วยครับผมครับ
เอาเฒ่าพอบางพี่ดับหยัง
พอบางพี่เดี๋ยวต้องถามอูน้ำไส้ก่อนว่าท่านในลงครับผมอยู่อยู่น้ำไส้ก็มันเชื่อว่าท่านในลง
อืม
อูน้ำไส้ลงนี่แหละครับพี่น้องเนาะเลขสามตัวบนครับแคปหน้าจอไว้พิจารณาเบิ่งเด้อครับผม
ของแท้บ่นี่เป็นตาคือบ่ค่ะท่านผู้ชมนี่
เอาทิศทางเดียวกันตัวนี้
อย่าเผลอเด้นี่อย่าเผลอ
ครับพ่อชลบุรี
อืมสองสามสี่ห้านี่ต้องมีแล้วแหมบ่กอดกันกะ
ประกอบกับสี่สามสี่สี่สามนะน้ำเชียน
อืม
ที่ปูกันไว้ สี่สาม เอา คลิปนี้สามตัวบนครับผม
ค่ะ
แตกแน่นอนครับพี่น้องผู้มั่นใจได้ครับผมฟังในคลิปเอาครับ นี่กุฏิหลวงปู่ใช่ไหมครับ
ครับผมของแท้แน่นอนนะครับ
อืม <laughs> ของแต่
ครับผมสวัสดีครับ
แล้ว มีมี มีบูรณะไหมหรือว่างี้
บูรณะใหม่ครับเนี่ยครับ
โอ้
อันนี้คือบูรณะใหม่
ครับ
ครับผม
บูรณะใหม่แล้ว
ครับผม
ครับ มาอยู่นี่นานยัง <laughs> ครับ
นานแล้วครับ เพราะผมเป็นคนบ้านนี้ครับ
อ๋อ กุฏิหลวงปู่มั่นเป็นคนบ้านหนองผือเลย
ครับผมเป็นบ้านหนูผือ นะครับ
ขน ขิ้งลุกเลยครับพี่น้อง นี่ครับ กุฏิเพิ่น
มาได้ใครอะเนี่ย
มาจากอุดร
โอ้ครับผม
ผ่านน้ำอูนมาทางนี้ครับ
ครับผม
นี่ปูใหม่ป่ะนี่
อันนี้ยังเก่าครับ
อย่างนี้
แต่ดั้งเดิมครับ
โอ้ดั้งเดิมเป็นอย่างนี้
เขาได้เนาะ
ห้าม
ห้ามเข้าครับ
อ๋อ อันนี้บอกว่าห้ามจุดธูป
เข้าได้แค่นี้ป่ะห้ามขึ้น
ถอดรองเท้าได้ครับเข้าไปกันไหว้นั่นได้ครับ
อันนี้ไม้อะไรเนี่ย
ไม้มันเป็น เป็นเป็นโรง
หืม
โรง ผมก็คิดไม่ออก
ห้ามเสีย อย่างนอกมันปู ตอนรองเท้ามันว่าเขาไปได้ มีคนเขาไปกราบเลยป่ะ
ได้ครับได้ ครับผม
อ๋อ เป็นหลอดกุฏิเป็นหลอดกุฏิปูกัน
ไปค่ายได้ครับ ครับผม
เสริมบารมี
อ๋อ
มันยังนอกพี่น้องนี่
เติมบารมี
หลอดกุฏิปู ไป
นะ
อืม เป็นขุมเป็นขว้าง
ขออนุญาตไปดูด้วยอันนี้ยังก่อนฮะ
มันเป็นโรคอันที่เขาชักฟอกชักผมว่าลืมนะครับ
เออ
นี่มีอันให้อ่านครับ
โอ้
อ๋อเป็นเขียนอยู่
โรง รางฟอกงานแม่นเพิง รางฟอกครับ
นะอันนี้ถ้า
ล่างล่างฟอกหนัง
ครับผม
หนังยังครับ
เพิ่นก็บ่รู้อีกคือเก่า
อ๋อ ล่างฟอกหนัง
ถามเอฟ ซี ตัว
เป็นเขียนว่าล่างฟอกหนังด้วยครับผม เอ้า ลุงตาบัวเพิ่นกับมาจำอยู่นี่บ่
แม่นครับ
กุฏิเพิ่นไปทั้งบนนี่
แม่นครับ
อันอันนี้จักเม็ดเนาะแต่ว่าเฮาร้อยหกสิบเอ็ด
อันนี้ติ
ถ้า
ประมาณเมตร
บ่บูเขาบ่ได้เดะนี่
เมตรหกสิบห้า อืม ร้อยเจ็ดสิบขึ้นหนึ่งกลมแล้ว โอ้ครับเพิ่นว่ากราบนี่ติ ไม่ยังน้อยนี่
ของดั้งเดิมไม่ได้ครับมัน
ต้นตะเคียนบ่
แต่สมัย
แม่นครับ
เนาะ
ครับผม
แต่สมัยเพิ่นอยู่บ่
ดั้งเดิมเลยครับ
ไม่ยังน้อย
แต่ยังถามเพิ่นว่าไม้ตะเคียน แม่นบ่ล่ะเนาะ
อ๋อ
อืม
พี่น้องเพิ่น
มาเที่ยวก่อนมาแต่พุ่น
ไปเจดีย์บ่ได้
ไปเจดีย์
โอ้ครับ
บ่องนี้บ่ได้เข้าค่ำก่อน
เบิ่ง
โอ้ครับ
บัดมารอบสอง
ว่านอยู่ครับ
บ่ค่ะ
ฟัง
น่าจะเดือนก่อน
เดือนก่อนบ่
โอ้
บัดท่านได้ไปหม้องอันหินนั่นนะ
ครับผม
ก็เลยอยาก
เรือหรือว่าเสริมนี่
บ่เสริมครับยกยกไม้ครับ
ยกไม้
ยกไม้ครับ
โอ้ยกไม้
เสาเดิมคัดเอาครับ
โอ้ขัดเอา
พวกผมไม่ได้เหตุครับกับช่าง
ทั้งๆมีห้องเดียวบ่ครับ
ครับผมมีห้องเดียวครับ
นี่ครับผมกุฏิหลวงปู่มั่นเด้อครับพี่น้อง เอาครับพี่น้องครับผม ครับพาพี่น้องซีมากราบมาไหว้ครับพี่น้องเนาะวัดหลวงปู่มั่นครับผมก็เลยมีแนวทางของปู่ศรีสะเกษมา ฝากพี่น้องซีเด้อครับผมเป็นเลขสามตัวบนครับพี่น้อง ครับเอาถ่ายคลิปนี้กองมาเชียร์กะขออวยพรให้พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีเด้อครับผมถูกหวยแล้วเงินไปนำกันในงวดวันที่ สิบหก กรกฎาคม หกสิบแปด สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ